นี่เนี่ย ตอนนี้ราคาดีอะเนี่ย
เราถือว่าราคาดี
พอเมษานี่เขาจะไม่ไม่ซื้อเราแล้วนี่
เพราะมันเยอะ
จ้ะมันเยอะเราเขาเล่นหน่อใหญ่เราเลย
อ๋อตอนนี้
เอาหน่อใหญ่อย่างเดียว
เออ ตอนนี้ไม่มีก็ต้องเอา
ใช่
อ่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นแต่เช้ามาตรงนี้ครับนี่พื้นที่ตรงนี้คืออะไร พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่เขาใหญ่ ฝั่งนี้เป็นทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งนครเอ้ยฝั่งนครนายกปราจีนนั่นแหละนะฝั่งนี้นะนี่นี่ดูมือลุงนะนี่นี่ทางขึ้นนครนายกปราจีนอยู่ตรงนี้จ้ะ ลุงมาดูตรงนี้ก็คือมาดูพื้นที่ที่เขาจะปลูกไม้ไผ่ นะครับ
ปีสอง
แต่ว่าเริ่มต้นทีแรกมันเป็นอะไรอยู่เดิมเดิมก่อนเขาจะปลูก
โอ้ยเป็นป่าไผ่ตรงเป็นป่าดงดิบเลยอ่ะ
แล้วเรามาจัดการเองหมด
คราวนี้เหมือนว่าเขามาตีแนวเนี่ย ตีแนวรอบเพื่อดูพื้นที่เขาใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ทีนี้เหลือแนวกลาง แนวกลางคือเริ่มแรกอ่ะ ป้าไม่ได้ทำมันมีอีกคนนึงดูแล
อ่าอ่า
ใช่ เหมือนไอ้ปากทางอ่ะเขาเข้ามาดู
อ่า
แล้วเขาก็เลยเข้ามาทำตัวนี้แบบสับทำกินแบบไม่มีสัญญาไม่ทำอะไรเงี้ย
อืม
พอเขาทำแล้วเราเลยเข้ามาเขาให้เราเข้ามาเพราะว่าลูกอ่ะทำงานอยู่ในโรงแรม
ทำงานอยู่ แต่ทีนี้เหมือนก็เราเป็นผู้บุกเบิกอะสิ
ใช่เขาเป็นคนที่ว่า เอาไผ่ตรงออก
อ่า
ออกแล้วพอเตียนแล้วเราก็เลย
เอาเราก็เลยเอากิมซุ่ง อ่า
ปลูกไผ่เขาบอกให้เราทำอะไรก็ได้ ที่ว่าได้ป้าก็ปลูกไผ่เลยไง
แต่ปรากฏว่าพอหลังจาก
พอเข้าปีสองก็เริ่มแต่งกอออก
เออกำลังจะได้
เขาก็เข้ามาใช่ค่ะ
กำลังจะได้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เลยค่ะ
เออ แล้วปรากฏว่าเขาเอาที่คืน
อ่า พอเขาออก อ่าใช่
โอ้โห
แต่ทีนี้
อ่ะไม่เป็นไร
เราก็ต้องสู้เนาะ
ไม่เป็นไร ก็ต้องสู้ต่อไป
ลงที่คืนเลย
เอามากลางคืน
พอช่วงหกโมงแกจะออก
เนี่ยแล้วยังมีร่องรอยไหมพ่อใหญ่มันไปดูดิ
จ้ะ พ่อใหญ่ นี่
มีร่องรอยในป่าเนี่ยนะ
จ้ะ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ป้าแต๋
ตอนนี้เหรอคะ
ไผ่ตรงเนี่ย
ไผ่ตรงนี่น่าจะป้าเพิ่งจะสับหน่อแรกเลยเนี่ยน่าจะตอนนี้สามสิบกว่า
สามสิบคน สามสิบฝาสับหน่อแรกอ่า ชั้นหนึ่งเลยสับหน่อแรกไผ่ตรง แต่ว่าที่จะได้เยอะคือกิมซุ่งหรอมั้งนะอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ใช่ค่ะกิมซุง
อันนี้ไผ่ตรงนี่ปลูกไว้นานเท่าไหร่เนี่ย ปาน
เข้าปีสามแล้วจ้ะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รดน้ำ
อ๋อเพิ่งจะมาเริ่มรด
เราปล่อย แต่น้ำท่วมเรา ตั้งแต่เริ่มฝนจะหมดอ่ะหนู เราก็เริ่มเพิ่งได้หน่อแรกเพราะมันไม่ค่อยให้หน่อ
ตุลาน่ะนะ เออเอออ่าทีนี้เรามาดูอะไรการต่ออันนี้เราจะมาดูอันนี้เป็นไผ่
อันนี้กิมซุง
สถานการณ์ช่วงหน้าแล้งนะครับมันก็จะได้ราคาแล้วก็เขาก็จะเก็บ เขาเรียกว่าทุกทุกเม็ดเลยอย่างนี้ก็ขายได้
ใช่ค่ะอย่างนี้ค่ะขายได้ค่ะ
อย่างนี้แพงไหม
อันนี้สิบสองเขาให้
โอ้สมัยก่อนบาทเดียว
หน่อแหนง บาทเดียวสองบาท
สมัยโบราณจริงๆอะนะ
ใช่ค่ะหน้าฝนเนี่ยพอฝนจะมานี่หลังเมษานะ
อ่า
หลังเมษานี่จะได้ไม่ซื้อละไอ้อย่างนี้ไม่ซื้อละพอเมษา
อ่า อ่าแต่ตอนนี้มันไม่มีก็ต้องเอาเนี่ย
จ้าอันตอนนี้ได้สิบสองบาทโอ้
ได้สิบสองบาทอ๋อแล้วนี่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 อย่างนี้ล่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่อย่างนี้ล่ะ
จ้า อย่างนี้คะเหมือนกันค่ะเขาตีเป็นกลางหมดเลย
กลางนี้ได้เท่าไหร่
สิบสองราคาเดียวกัน
อ๋อตีเป็นกลางนะ
จ้าเล็กผสมอย่างนี้
อ๋อตีเป็นกลางนะ
จ้า จ้า
อ้าวโอเคห่อไว้อย่างนี้นะ
จ้าห่อไว้
โอ้อย่างนี้ถือว่ากลางหรือใหญ่
อันนี้ค่ะให้ใหญ่เราแล้วนี่
อย่างนี้นะตอนนี้ใหญ่ราคา
จ้าเขาจะคัด ตอนนี้ใหญ่ราคายี่สิบสองบาท
อ๋อลงมาหน่อยหนึ่งธรรมดาบอกว่า
จ้า ธรรมดา
คือตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะเปิดมาราคาเท่าไหร่เริ่มเปิดก่อนตัวเนี้ย
จ้า เริ่มเปิดเหรอคะ
อ่า
เริ่มเปิด
ตัดเอางี้ดีกว่าป้าเริ่มตัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฝนหมดปั๊บไม่ได้หยุดเลย
หรือไม่ได้หยุดเลย ตัวนี้นะ
จ้ะไม่ได้หยุดเลย
ตัวที่ราคาดีที่สุดช่วงไหน
ค่ะช่วงนี้เลยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นถึงโลละสามสิบ
อ๋อเหรอ
สามสิบถึงสามสิบแปดบาท
ตัวนี้นะ
จ้ะ
เอ
เพราะตัวหน่อแต่ตัวนี้เราจะได้นี่เนี่ยตอนนี้ราคาดีอะเนี่ย
อถือว่าราคาดี
พอเมษานี่เขาจะไม่ไม่ซื้อเราแล้วนี่
เพราะมันเยอะ
จ้ะมันเยอะเราเขาเล่นหน่อใหญ่เราเลย
อ๋อตอนนี้
เอาหน่อใหญ่อย่างเดียว
เออตอนนี้ไม่มีก็ต้องเอา
ใช่
อ่าโอเคนี่คือแล้วสถานการณ์ตอนนี้มีเหลืออยู่กี่กอพอนับได้ไหมหรือว่าประเมินได้ไหม
น่าจะอยู่ประมาณ
ร้อยหนึ่งเกินไหม
เกือบจะร้อยอยู่ละมั่ง
ประมาณร้อยกอนะ
สูสี จ้ะสูสี
สูสีนะ ร้อยกอนี่เราจะได้รอบหนึ่งเนี่ย
รอบหนึ่ง
กี่วันตัดทีหนึ่ง
ห้าวันจ้ะห้าวัน
ห้าวันตัดทีหรือได้เท่าไหร่ป้าแต่ได้เท่าไหร่
จ้ะ ได้ทีหนึ่งก็ห้าหกสิบโล
โอ้ห้าหกสิบโล
ทั้งทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะรวมกันจ้ะ
อ่ารวมกันรวมกันตอนนี้ทีนี้เราช่วงนี้วิธีการที่เราจะได้อย่างนี้มาเนี่ยเราจะต้องรดน้ำตลอดใช่ไหม
จ้ะใช่ใช่
การให้น้ำนี่ให้อย่างไรคือทุกวันหรือยังไง
คือให้น้ำจ้ะปล่อยปล่อยเพราะว่าเป็นเวร
เป็นเวรคือกี่วันให้ทีหนึ่ง
จ้ะเป็นเวร
นี่มันมาจากไหนเนี่ย
ว่าเรา วันเว้นวันเขื่อนวังบอน
อ๋อเขาเปิดน้ำมาให้เรา
จ้าเราก็ใช้
เราก็ปล่อยอย่างนี้เลย
ถ้าเป็นวันเวรเราเราก็ปล่อยอีกสัก สักสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยเราปล่อยแล้วพรุ่งนี้เราก็ไม่เปิดแล้ว
อ่าปล่อยอย่างนี้นานไหมวิธีการปล่อยสามชั่วโมงห้าชั่วโมงหรือทั้งวัน
น้ำมันเดี๋ยวประมาณสองสามโมงของเราก็ไม่ไหลแล้วเพราะโรงแรมเขา
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่าปล่อยไว้นานเหมือนกัน
เปิดรถ จ้าเปิดทั้งทุก
หลายชั่วโมง
จ้า
ฮะ
ตอนเช้าเราได้ประมาณสามชั่วโมงสามโมงเช้าก็เป็นของโรงแรม
อ่าปล่อยประมาณสามชั่วโมงนะ อ่าอ่าการจัดการเรื่องหน่อไม้ทีนี้ช่วงที่จะได้หน่อไม้ราคานี้ตอนนี้ยี่สิบสองบาทเนาะ
จ้าจ้ายี่สิบสอง
หน่อเล็กสิบสอง
จ้า
หน่อใหญ่ยี่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองหน่อเล็กสิบสอง
จ้า จ้า
ก่อนที่ได้อย่างเงี้ยป้ามีการบำรุงเรื่องปุ๋ยไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใส่ปุ๋ยอะไร
ค่ะ ใส่สูตรสิบหกสิบหกยาล่า
อ๋อยาร่า
จ้ะ
โอ้โฆษณาให้เสร็จเลยนะ
จ้ะยาล่า
ยาร่านี่เราใส่เยอะไหมกอหนึ่งกี่กำมือ
ตอนนี้เราอ่อยๆกอละสองกรัม
อ๋อใส่สองกำนะ
เราอ่อย จะอ่อยไปเรื่อยๆเหมือนว่าสองสามวันเราก็อ่อยไปที
โอ้ใส่สองกำ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้ะสองสามวันอ่อยที
โอ้อย่างนี้ก็ต้องใช้ไอ้สมมติว่าร้อยกว่ากอนี่อ่าช่วงนี้กระสอบหนึ่งหมดไหม
กระสอบหนึ่งน่าจะ ได้ทั่วถึงกันเลยเพราะเราใส่ไม่เยอะ
อ๋อร้อยกว่ากอนะต่อกระสอบมันเคยได้ถึงเท่าไหร่ถ้าเกิดมันออกเยอะๆเนี่ย
จ้ะ สามบาท
ราคาสามบาทไหมแล้วจำนวนล่ะจำนวนล่ะ
จ้ะ จำนวนนี้โอ้โห ร้อยกว่าโลอ่ะร้อยกว่าขึ้นอ่ะ
เนอะตอนนี้ตีว่าคร่าวๆคือเหลือครึ่งหนึ่งได้ไหม
จ้ะ จ้ะเหลือประมาณตอนนี้
ฮะ เหลือจำนวนนะจำนวนมันเหลือครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะตอนนี้น่าจะได้ครึ่งครึ่ง
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งได้เนี่ย
ครึ่งหนึ่งของหน้าฝน
จ้ะครึ่งหนึ่งของหน้าฝน
แต่ราคาจะดีกว่า
ดีกว่า
อ่า โอเคนี่คือหน่อไม้
อืมจ้ะ
โอ้ใช้คนเดียวแล้วอ้าวแล้วเมื่อกี้ลุงเข้าไป
ลุงเข้าทางนู้นค่ะ
เป็นไผ่อะไรหรือตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ เหมือนตัวนี้เหมือนกันมันมีอยู่สี่ห้ากอ
อ๋อไปไล่ไปทางโน้นนะ
ค่ะ ไปคนละทางเนี่ยย่าเอาไปอ่ะเขาลูกค้าต้องการแบบนี้ไงหนูเขาแบบว่าเขาเอากะ ส่วนเยอะ
เออ
ถ้าเอาเอาแบบสามวันสับเนี่ยเหมือนพ่อค้ามา มันไม่คุ้มเขาวิ่ง
อันนี้ส่งที่ไหนจ๊ะ
พ่อค้าดงบัง
นะ
จ้ะเขามาเอาเอง
โอ
เขามาเอาเขาเอง
้ อันนี้การจ่ายเงินนี่จ่ายเงินห้าวันจ่ายทีหนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่ได้ให้เงินสด
จ้ะห้าวันห้าวันเขา
อ๋อ กี่วัน รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
คือจ่ายรอบนี้เอาไปรอบหน้าถึงจะมาจ่ายของเก่า
ไม่ค่ะทุกวันทุกรอบที่เราสับได้เลยพอหน่อไม้ขึ้นรถเราก็ได้เงินเลยเงี้ย
อ๋อเงินสดสิ เงินสดแหม
จ้ะ
เข้าใจคือเงินสดพูดง่าย
จ้ะห้าวันถึงจะได้ที
อ่าโอเคแล้วมีคนที่ทำอย่างป้าแต่ละแวกนี้เยอะไหมกี่คน
อู้ก็หลายอยู่เด้
เนอะ
จ้ะ
เขารวมรวมรู้สรุปแล้วไอ้เจ้าเนี้ยพ่อค้าเจ้าเนี้ยเขารวมกันแล้ววันหนึ่งได้เยอะไหมรวมรวมแล้วถึงเป็นตันไหมหรือเกิน
เขา อ๋อ
หรือไม่รู้หรอก
ของ มันหลายคนมันมีอยู่สองพ่อค้าที่เข้ามา
เนอะ
จ้ะเข้ามาซื้อตอนนี้
อ๋อ
มีสองคน
เรื่องการตลาดเราไม่เป็นห่วงเลยไม่ต้องกลัว
จ้ะไม่ ค่ะใช่
ที่นี่นะ
จ้ะ
อ๋อดีจัง
ตลาดเราเอง
อ่าทีนี้แม่จะอยากจะถามเรื่องนี้ว่าการจัดการทำไมของป้าแต่ทำไมยอดด้วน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 นี้มันคืออย่างไร
อ๋อ ป้าเขย่าเพื่อว่าถ้ามันสูงเกินมันคุมแล้วมัน ปลายมันถ้าปล่อยสูงแล้วมันคุมมุงมืดไปหมดเงี้ยเราต้องปล่อยให้แสงแดดมันเข้ามั่ง
อ๋อนี่คือวิธีการจัดการของไผ่ตัวนี้นะครับ
จ้า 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 จ้า
อ่านี่คือจุดสำคัญนะ
ใช่ค่ะต้องปล่อยให้แสงแดดเข้ามั่ง
คือเราจะไม่เอาไว้ยาวเกิน
จ้าใช่
ใช้วิธีเขย่าหรือว่าใช้ตัด
ใช่ค่ะ เขย่าเลย
อ๋อเขย่าตอนเป็นยอดอ่อน
จ้า ถ้าเรามาตัด ใช้ขอมาตัดเราก็กลัวมันจะไหลใส่เรา
อ๋อใช้เขย่าเอา
ใช่ใช่
ใช้เขย่านะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วความยาวที่เขาจะเอาไว้โดยประมาณนะโดยโดยลุงย่อยหน่อยประมาณสามเมตรโดยประมาณ
สอง จ้า
แล้วมันก็จะออก
สองเมตรกว่าสามเมตรเงี้ยหรือสามเมตรก็จะยาวไปป้าว่านะ
เออ เออสองเมตรกว่าๆนะ
ใช่ค่ะ
อ่าดูนี่แล้วทีนี้มันก็จะมีไอ้ตัวนี้เยอะแยะไปหมดเลยนี่
ใช่ค่ะนี่ต้องขยันมากเลยไอ้ถ้าปลูกไผ่กิมซุงค่ะ
โอ้โห
ต้องขยันตังแต่งแหนง
เหรอ นี่นะ
ไม่งั้นเราเข้าไม่ถึงกอ
แล้วแล้วถ้าเกิดมีคนจะซื้อจะขายกันอย่างนี้ถ้าป้าป้าให้เขามาตัดหรือตัดเอง
ป้าเอาไปทำเองถ้าไปขายให้เขาก็เขามารับซื้อเราคาสวนแหนงแหนงละบาทสองบาทแค่นี้เองค่ะ
สองบาท เหรอ
จ้ะ
แหนงละบาทนี่คือเขาตัดหรือเราตัด
ค่ะเขามาถัดเองเขาทำของเขาเอง
อ๋อ แล้วมีไหมแบบนี้ หรือว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากขายอย่างนี้
นี่เหรอคะ ส่วนมากจ้ะป้าไม่ขาย
เราทำเอง
ใช่ป้าทำเอง
อ๋อมีมีตลาดอยู่
จ้ะมีตลาด
โอ้ระยะปลูกที่ป้าปลูกห่างเท่าไหร่นี่โดยประมาณนี่สี่เมตรได้ไหมสองวาได้ไหม
น่าจะสองวาค่ะ
สองวาคือสี่เมตรนะครับ
จ้ะ ค่ะสี่เมตรใช่
อ่าดูประมาณนี้โอ้โหได้กิ่งเยอะเนี่ยนี่คุณลองดูกิ่งเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยที่ว่าอ่าไม่ไม่อยากจะนับอ่ะนับว่าอันไหนที่ได้เนี่ยหนึ่งนับเป็นเรื่องเป็นราวนะที่มันอ้วนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่
อ่าโดยประมาณนะถ้าเราดูอย่างนี้แม่นี้นี่แม่นี้นะได้กิ่งที่สามารถที่จะนำมาขายได้ประมาณสิบ อันนี้น่าจะไม่ถึงอันนี้ก็เดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใกล้เคียงเลยโอเคได้ได้หน่อไม้เสร็จแล้วเนี่ยยังได้กิ่งพันธุ์ขายด้วย อันนี้รอยรอยพ่อใหญ่นะครับสงสัยที่นี่ชื่อเบียงเขามากินนะครับนี่เขามากินยอดหักยอดกินใบรูดใบป้าแกบอกว่าหกโมงเย็นมานะครับอันนี้ก็มาฟังเผื่อบางทีไม่ไม่ได้ยินกันก็เลยมาพูดซ้ำนะครับ นี่ อ๋อมีตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
จากตัวนี้ไม่เยอะ นี่ป้าห้าสิบแปดเข้าห้าสิบเก้าแล้วค่ะ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ย่างเข้าห้าสิบเก้า
โอ้ถือว่ายังแข็งแรงนะ
อ่า
ไม่มีโรคมีภัยอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโรคอะไรเพราะได้ออกกำลังตลอด
น่าจะใช่ค่ะ
ได้ออกกำลังนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรือพายทุกวัน
ค่ะมีเรือพายทุกวัน
<laughs> อันนี้เขาเรียกเรือนะเดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันอันนี้เขาเรียกเรือบก
ค่ะ
นะครับวิธีการนี้แปลกดีนะครับ เรือบกพายทุกวัน มันจะเกิดจากการที่เราตัดหน่อไปแล้ว
ค่ะถ้าเราตัดหน่อไปแล้ว
มันก็จะขึ้นมาอีก
ค่ะแหนงแตกข้าง
เออแหนงแตกข้างโอเค ไอ้ตัวนี้เหมือนกับไผ่เลี้ยงหวานเลยเว้ยป้าแต่ได้ทำไผ่เลี้ยงหวานไหม
ป้าทำแต่ป้าปลูกไม่เยอะ
ไม่ไผ่เลี้ยงหวานมันชอบมีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออไผ่ตัวนี้ก็ดันมีเหมือนเดิม
ไผ่ตรงไม่มีค่ะไผ่ตรง
เอ อคุณนั่นเห็นไหมผมยังไว้ไผ่ตรงผมไม่เคยเห็นนี่ไง
ป้าเพิ่งเริ่มปลูกเพราะว่าป้าว่าผลผลิตมันช้าไม่เหมือนอันนี้มันได้ตลอดปี
เออ
แต่อันนั้น
เทียบกันแล้วระหว่างไผ่ตรงกับไผ่ตัวนี้ป้าชอบอะไรป้าแต่
อัน ป้าชอบกิมซุง
เลอ
ค่ะไผ่ตัวนี้
เออสมัยโบราณมันไม่ค่อยมีคนทำนะ
ป้าว่ามัน ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีคนทำแต่ทำไมย้อนกลับมาทำตัวนี้กันเพราะว่า
เพราะว่าผลผลิต
มีพ่อค้า
ผลผลิตดีเพราะว่าให้ทั้งปี
ผลผลิตดี อ๋อให้ทั้งปี
ทั้งแล้งทั้งฝนถ้าแล้งมาเราก็ได้ราคา
เออ แรงมาก็ได้ราคาด้วยแล้วนี่นี่ดูตรงยอดนี่ยังมีหน่อไม้เลยป้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยอดก็มีออก
นี่ นู่นนู่นดูนี่หน่อไม้เสียบได้เลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูป้าเขาเสียบดูดูดูขั้นตอนนี้เสียบหน่อไม้บนยอดนะครับดูนะครับดูนะโอ้โหนี่
โอ้หนุนใช่เลย ใช่ค่ะ
หน่อไม้เสียบหน่อไม้บนยอดเคยเห็นกันไหมครับ หน่อไม้บนยอดนะครับนี่ หน่อไม้อากาศเออเออ
ใช่ค่ะหน้านี้ขายได้หมด
เออเหอขายได้หมดเลย
บนบนยอดก็โห
เออนั่นน่ะมองอยู่นั่นน่ะมีหนอนั่นน่ะแต่ยังไม่อ้วนมาก ยังไม่อ้วนมากเท่าไหร่ อ่าตอนนี้หน้านี้มันของไม่ค่อยมีไงแล้วโหนู่นเห็นไหมน่ะหน่อไม้อากาศ
ออก หน่อใหญ่มากเลย
หน่อไม้กลางอากาศ โอ้ดังนี้ช่วงนี้ได้ราคา อันนั้นเขามีการตัดสางลำออกไหมเนี่ยตัวนี้
มีค่ะมีค่ะต้องมาตัด
เราจะตัดสางลำช่วงไหน
ค่ะ ช่วง
เดือนไหน
เราได้โลสองบาทเนี่ย
ตัดออกเลย
ช่วงฝนจะหมดมั่งไม่หมดมั่งเรารีบออกเลยเพราะเราต้องการหน้าแล้ง
อ๋อแล้วเราจะตัดออกกี่ลำหรือเฉพาะแก่
ค่ะเอาแค่เฉพาะแก่
เฉพาะแก่ออกแล้วส่วนใหญ่จะเหลือไว้ประมาณกี่ลำส่วนใหญ่
ค่ะ ส่วนใหญ่จะไว้สี่ลำ
อ่านี่คือเทคนิคนะครับ
สี่ลำห้าลำ
การจัดการนะครับเพื่อให้ได้หน่อเนี่ยเขาจะเอาลำไว้สี่ลำ
สี่ลำ
สี่ลำนะแต่นี้ว่าจะตัดช่วงไหนช่วงประมาณปลายฝน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปลายฝนนะ
ปลายฝน
ปลายฝนตัดออกเลยแล้วลำเอาไปทิ้งหรือว่ามีคนซื้อ
อืม ลำขายไม่ได้เลยค่ะ
ตัวนี้มันคดเนาะ
ค่ะลำขายไม่ได้
อ๋อเราก็ปล่อยให้มันผุเป็นพังไป
เราก็ปล่อยทิ้งจ้ะปล่อยผุ ส่วนแขนงนี้เดี๋ยวพ่อค้า
เหรอ
พ่อค้าทั่วไปชาวสวนมาซื้อเรา
อ๋อ ซื้อเอานะ
จ้ะ
อ๋อ
ชาวสวนมาซื้อเราไปปลูก
ไปปลูกต่ออ่ะบอกเบอร์ป้าหน่อยเบอร์ที่จะคนติดต่อเรื่องหน่อไม้บ้างแขนงบ้างอ่าว่าเบอร์
จ้ะ
ป้าแต่
ศูนย์แปดสี่
อ่า
ศูนย์แปดสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่หนึ่ง
ปีปีหนึ่งสมมุติเขาสั่งแสนกิ่ง
ป้าไม่กล้ารับป้ากลัวทำให้เขาไม่ได้
เหรอ
จ้ะ
แล้วมีได้ประมาณเท่าไหร่ต่อปีถ้าสมมติเขาจะสั่งเยอะๆเนี่ย
แบบเข้ามาได้ทีก็ห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พอได้
จ้ะพอได้อย่างเงี้ยเราทำไว้รอตลอดติดแผงตลอด
อ๋อห้าร้อยถึงพันเนี่ยพอมี
จ้าจ้า
ปีหนึ่งเนี่ยถ้าตั้งใจทำแขนงเนี่ยได้กี่แขนง
โอ้
ถ้าตั้งใจทำ
ถ้าตั้งใจทำเหรอคะ
ถึงสามพันไหม
โอ้ ประมาณสี่ห้าพันแหละ ถ้าเราตั้งใจทำ
แต่ทุกทีไม่ค่อยได้ตั้งใจ
อืม เราไม่ได้ทำเลย มันไม่มีเวลา
ยาวออกมาเนี่ย
อ๋อ ป้าไปแต่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาออกเอาออกนี่ทำยังไงเอาขวานหรือว่า
เหลือสามข้อ โอ้ ป้าใช้เลื่อย
เอาเลื่อยตัด
อ่าเลื่อยหั่น
อ่า
อ่า เลื่อยหั่น
ให้เออหั่นเสร็จแล้วทำไงต่อ
คราวนี้ก็
เอาไว้กี่กี่กี่ยอดกี่แขนง
แล้ว เอาไว้แค่สามข้อ
หนึ่งสองสามประมาณนี้ตัดออก
ถูกค่ะ ตัดออก
สามข้อแล้วเสร็จทำอะไรต่อ
จ้า เสร็จแล้วเราก็ไปเอาผ้าคลุมไว้สักสามวัน เดี๋ยวก็แตกตา
บ่มไว้
บ่มไว้
บ่มสามวันต้องแช่น้ำยาไหมต้องอะไรไหม
จ้า ถ้าแช่น้ำยาก็ดี พอเราเปิดรากตัวนี้จะขาวเลยเนี่ย
เหรอ
จ้า มันจะกระยายออกขาว
คำว่าบ่มนี่ป้าทำยังไงคือแช่ในน้ำหรือไม่ต้องแช่
จ้าเอาไปจุ่ม เอาไปจุ่มน้ำยาแล้ว เอามาวางแล้วเอาผ้าคลุมเลยบ่มไว้
แห้งๆหรือในน้ำ
ข้างนอกค่ะ แห้งๆเลย เอาแห้งๆเลยบ่มข้างนอกแห้งๆ
เอาผ้าปิด
ใช่
อ๋อแล้วรดน้ำทุกวันไหม
ใช่ รดน้ำทุกวันได้ยิ่งดี
อ่า
จ้า
ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยทำยังไงล่ะรด
ป้าก็ทำแบบนั้นแหละ พอตอนเย็นป้าก็เอาน้ำฉีด หรือว่าเรารดน้ำเวลาไหนเราก็ฉีด ฉีดกองที่เราบ่มเอาไว้
อ่า อ่าอ่า
กับผ้าแล้วเราก็ไปเฮอะคันนี้บัตรจะกรอกเรามันสามวันก็เปิดตาเราก็กรอกแล้วกรอก
ก็ ระหว่างกิ่งพันธุ์อันนี้คำถามเด็ดเลยระหว่างกิ่งพันธุ์กับหน่อ ถ้าเราขายได้ทั้งสองอย่างอะไรดีกว่ากัน
แหนงดีกว่า
ขายแหนงราคาดีกว่าได้ดีกว่า
ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าแล้วมันงานไม่ใหญ่มันงานไม่
ใช่ค่ะ เพราะว่าได้มันได้ตลอดถ้าเราได้ทำอย่างนี้นะ
อ๋อแต่ว่ากว่าจะขายแหนงได้เราก็ต้องมีหน่ออย่างนี้ให้เขาเห็น
ใช่ค่ะ ใช่คุณ
อ้าวเดี๋ยวป้าก็จะได้ทำงานต่อเราก็จะลาป้าไปเลยนะครับขอบพระคุณนะครับป้าแต่ขอให้ป้าแต่สุขภาพแข็งแรง
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
สถานการณ์ของท่านอื่นๆนะครับที่ทำหน่อไม้เป็นหน่อไม้กิมซุ่งหรือจะเป็นหน่อไม้ตรงหรือจะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงแรงเนี่ยราคาเป็นอย่างไรครับมีคอมเมนต์กันหน่อยนะอยากรู้เหมือนกันว่าพื้นที่อื่นเป็นอย่างไรนะครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ